งามขนาดนี้น่ะไม่ยากเลยครับผมไปเห็นร่องรอยการแกะแล้ว <laughs> สุดยอดของช่างเลยแหละครับแต่ว่าพุทธรูปองค์นี้คงจะสร้างด้วยบุคคลช่างเพียงบุคคลเดียวนะครับเพราะว่า ฐานเขียงกับองค์พุทธรูปนี่เป็นอันเดียวกันนะครับเนี่ย ที่ลงมาเนี่ยฐานเนี่ยบางท่าน ก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าตัดตรงนี้ก็จะสร้างพระพุทธรูปได้อีกหนึ่งองค์ถ้าวัดได้พระแก้วสององค์เลยครับแต่ว่า โบราณเราถืองั้นในหลวงคงไม่อนุญาต <laughs> ในหลวงไม่อนุญาตอยู่แล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นองค์สำคัญประจำกรุงเทพครับ ถึงกับ ใช้ชื่อว่ากรุงเทพ มหานครอมรรัตนโกสินทร์นะฮะนั่นแหละครับ รัตนโกสินทร์ก็นี่แหละครับรัตนโกสินทร์ก็แก้วพระอินทร์ไงครับเนี่ยสีเขียวเนี่ย ในหลวงให้ชื่อแบบนั้นครับนะก็ประมาณนี้ครับเท่าที่ผมสืบๆมานะครับ แต่ว่าฐานสิงห์ก็หมายถึง สงฆ์รุ่นอโศกแล้วเป็นทวารวดีอยู่แล้วครับเนี่ยทวารวดีแน่นอนเนี่ย สร้างแบบทวารวดีนะครับ หรือเถรวาทสยามเทศนั่นแหละครับหรือไทยเรานั่นแหละครับอันนี้ที่ไปอาราธนามาก็เพราะว่า อาจจะเป็นบุญอย่างหนึ่งที่ว่าไปเห็นแล้วว่าโอ้ อันนี้มันเป็นของ ทางฝ่ายสยามก็เลยอาราธนามาไว้ที่ศูนย์กลางนั่นแหละครับนั่นนะครับ นั่นนะครับ แต่ที่แน่ๆสร้างในไทยเพราะว่า สร้าง ในภาคอีสานนี่แหละครับไม่แบบอินเดียแต่ว่า แนวคิดมาจากอินเดียก็จริงแต่ว่า มีการ ปรับปรุงไปเป็นแบบสยามครับ จุดเริ่มแรกก็พื้นฐานก็มาจากอินเดียแล้วแนวคิดสร้างพุทธรูป ปางสมาธิ นะครับ ก็ว่ากันไป นั่นนะครับทีนี้ ที่ผมตีความว่าใน อาจสร้างในพุทธ15หรือ16เพราะว่า ฐานเขียงเนี่ยสร้างงามครับแกะสลักหินอย่างงามพร้อมกับองค์พระเนี่ยเป็นสร้างเป็นองค์เดียวกันนะครับเนี่ย ไม่ได้ฐานเขียงนี้ ไม่ได้แยกนะครับไม่ได้ตัดนะครับเนี่ย องค์เดียวเลยจะโอบทองโอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าในหลวง มาสร้างเพิ่มครับในหลวงรัชกาลที่1มาสร้างเพิ่มแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่3สร้างแต่องค์ประกอบ องค์ประกอบของเพื่อให้ครบ3ฤดูนะครับองค์ประกอบเนี่ย องค์ประกอบรอบนี้แต่ว่าฐานเนี่ยสร้างโดยบุคคลคนเดียวกันครับเนี่ยสร้างแบบทวารวดีเลยแต่ฐานบัลลังก์ทั้งหมดเนี่ยติดกับองค์พระเลยเนี่ย ช่างในยุค นั่นแหละสร้างนะครับแต่ว่า อายุ ก็น่าจะมากกว่าพันปีนะครับเนี่ยอย่างน้อยๆก็พันปีละครับนั่นแหละ อย่างน้อยๆเนี่ย อาจจะก่อนอาจจะสร้างในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งก็ได้ครับเพราะพระองค์ก็เป็นเถรวาทเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าพระมหากษัตริย์ที่ลงไป ครอง ทางเมืองล่างก็ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเถรวาทบางทีก็จำเป็นก็ต้องไป ก็ต้องอย่างพระเจ้าชัยวรมันที่7 <laughs> ก็ต้องเป็นมหายานตามพระมเหสีนะครับ นั่นแหละพระองค์ก็อาจจะ เป็นเถรวาทสยามเทศอยู่เก่าแล้วแต่เพื่อการ ดูแลสองประเทศนั่นแหละก็เลยลงก็เลย ต้องเป็นมหายานก็ผมเห็นในสัญลักษณ์แล้วว่าเวลาออกรบพระองค์ก็จะใส่ ก็จะเอาพระพุทธรูป แบบมหายานนะครับไว้บนพระเศียรไว้บนมงกุฎพระเศียรนะครับ ตามภาพแกะสลักก็ประมาณนี้ครับ แล้วเนี่ยอยุธยาก็ มีฐานแบบนี้ครับเนี่ย ก็เลยเห็นว่า อยุธยาก็ไปจากอีสานเกณฑ์กันไปจากเมืองราชนะครับก็เอารูปแบบนี้ไปด้วยแต่พระพุทธรูป พระองค์นี้ไม่ได้สร้างที่ยุคอยุธยานะครับสร้างก่อนนะครับ นั่นแหละ จึงผมสันนิษฐานว่าคงจะสมัยแตกคอกับ กัมพูชาหลังพระเจ้าชัยวรมัน สวรรคตนะครับพระเจ้าชัยวรมันที่7สวรรคตก็แตกคอก็เลยเป็นได้ว่าพ่อคุณผาก็ เอาข้ามไปฝากไว้ที่เวียงจันทน์นั่นแหละครับเอาไปอาราธนาไปไว้ที่เวียงจันทน์กลัวจะไม่มีเวลา <coughs> ดูแลเกิดไปที่อื่นแล้ว เพราะว่าต้องไปกู้กรุงสุโขทัยคืนนั่นแหละครับกับพ่อคุณบางนั่นแหละครับในช่วงนั้นมันฉุกละหุกก็เป็นได้พระพุทธรูปองค์สำคัญ ก็อาราธนาไปไว้ที่เวียงจันทน์นั่นแหละครับ ต่อมาในยุครัตนโกสินทร์ถึงได้นะถึงได้อาราธนามาไว้ที่กรุงเทพครับจนปัจจุบัน จนมาตั้งเป็น อมรรัตนโกสินทร์นะครับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นั่นแหละครับเนี่ย เอาเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ดูพระโอษฐ์นะครับเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย เหมือนเลยครับเนี่ย ดูพระพักตร์ใบหน้าเนี่ย เทียบแล้วเหมือนเลยแล้วทีนี้มันเหมือนอีกตรงนี้ตรงที่ว่าตรงนี้ไม่ใช่บัวตูมครับตรงนี้ที่เป็น สโลปน้อยๆนี่สโลปกลมๆมนๆเนี่ยแบบเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงครับนั่นแหละพระจันทร์เต็มดวงก็ไปดูเนี่ยเป็นดอกบัวพระจันทร์เต็มดวงครับเนี่ย หมายถึงปรินิพพานนะครับหมายถึง วันเพ็ญ15 ค่ำ เป็นวันที่พุทธองค์ตรัสรู้นะมีพยานขึ้นมานะมีพยานตรัสรู้เนี่ยเทียบกับ ยอดปราสาทนครวัดก็ใช่ครับ เนี่ยเขานับเป็น4ชั้นไม่เป็นไรครับอาจจะหมายถึงอริยสัจ4ก็ได้ครับ1 2 3 4 4ชั้นครับแต่ที่ทำ slope สูงขึ้นไปเนี่ยยกชั้นสูงขึ้นไปนี่เพื่อให้มองเห็นไหมเพราะว่าถ้าไม่เพิ่มวงพระจันทร์ขึ้นไปถึง3แผ่นนั่นน่ะ ก็จะมองไม่เห็นวงพระจันทร์นะครับไม่ <laughs> มองไม่เห็นพระยานนะครับก็เลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่สุดเลยเนี่ยไอปราสาทองค์นี้ปราสาท นครวัดนะครับเนี่ยสร้างตามแบบเถรวาทสยามเทศนะครับเนี่ย บัวบาน4ชั้นผมนับตอนแรกเป็น3ชั้นดูไปดูมาอ้าวมันเป็น4ชั้น แต่ที่แน่ๆเป็นบัวบานแล้วก็หมายถึงพุทธองค์หมายถึงพุทธเจ้า และยานสุดท้ายของพุทธเจ้าส่วนชั้นล่างลงมาก็เป็นเทพเจ้าทั้งหลายนะครับ ที่คอยดูแลคุ้มครองเลยอยู่ในโลกสังขารชั้นล่างลงมาเนี่ยนะครับอาจจะมีพญานาคอาจจะมียักษ์มี พญายักษ์ศรียักษาเทพเทวาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมนะครับ พระอิศวรพระวิษณุก็อยู่ข้างล่างคอยคุ้มครองนะครับเนี่ย นี่เขาเรียกว่าสร้างตามแบบเถรวาทสยามเทศนะครับความหมายมันเป็นอย่างนี้ครับนะครับ เนี่ยอยุธยาอยากให้ดูอยุธยา <laughs> อยุธยาเขาก็มีแต่เขาไม่รู้ว่า ฐานนี้เขาสืบมาจาก ภาคอีสานนะครับเพราะว่าคนภาคอีสานนะครับ นั่นแหละ เนี่ย ครับ เป็นพุทธรูปที่สวยสุดโอ้ลืมบอกไปว่า ผมสงสัยว่า นิ้วพระหัตถ์เนี่ยจะต้องเป็นนิ้วเสมอเนี่ย นิ้วพระหัตถ์ ดูแล้วเป็นเสมอนะครับไม่นิ้วไม่เป็น แบบไม่ได้ออกแบบเป็นนิ้วธรรมชาติเป็นนิ้วเสมอครับเป็นหลักนิยมอย่างหนึ่งครับ นั่นแหละ ครับ